เรา รักและเป็นห่วงที่สุดละกัน รักและเป็นห่วงที่สุด
เริ่มจากน้องกันหรือน้องออฟดีมีไมโครโฟนกันอยู่
เอาเริ่มจากใครดีนะเริ่มจากใครดีนะอ่ะออฟก่อนก็ได้ออฟก่อนก็ได้
ที่สุดเหรอครับ
ที่สุดของที่สุดเลยที่เรารักและเป็นห่วงเนี่ย
จริงๆอะผมอะ ก็เป็นห่วงทุกคนนะแต่ว่าผมทำงานกับกันบ่อยผมก็เลยจะค่อนข้างที่จะ เตือนเขาได้บ่อยสุดแล้วก็เหมือนแบบว่าเขาเป็นคนที่ ใช้เงินเยอะหรืออะไรแบบนี้ครับผมก็คอยเตือนคอยแบบเฮ้ยนี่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 แบบห่วงอนาคตนิดนึงก็เลยแบบห่วงเขาที่สุดครับ
เราเชื่อแล้วว่าเป็นพี่ใหญ่จริงๆ
ไม่ตอนแรกคิดว่าจะบอกรักนะกลายเป็นแฉกันแทน เราใช้เงินเยอะสุดเหรอฮะหรือยังไงฮะเรามีอะไรจะแก้ต่างไหมกัน
ไม่ก็เวลาทำงานมาเราก็อยากได้ของที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นห่วงสุดก็เป็นห่วงตัวเองเนี่ยนะครับ
เป็นห่วงที่สุดคือเป็นห่วงตัวเอง
ใช่ก็ต้องเป็นห่วงตัวเองที่สุดเพราะคนอื่นเป็นแบบพี่ๆที่แบบเขาดูแลตัวเองกันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปะปีก็จะเตือนกันตลอดอะไรเงี้ยว่าโตแล้วทำงานแล้วเนี่ยก็ต้องเก็บบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เป็นห่วงที่สุดคือเป็นห่วงตัวเองแล้วรักที่สุดละจ๊ะ
รักทุกคนเลยครับในค่าย
เลือกมาสักคนหนึ่งได้ไหมครับ
ยากเลย
ยากจังเลยยากจังเลย เราแฟนคลับกำลังเชียร์อยู่ สักคน
ปีครับปะปี
ป่าปี อ่ะเต้กับนิว รักและเป็นห่วงที่สุดตอนนี้
ไม่มึงมีใช่ไหม
มีไหม
เหมือนกันเพื่อนคือจริงเราก็รักและเป็นห่วงทุกคนคือยิ่งช่วงเนี้ยทุกคนแบบทำงานหนักไม่ค่อยได้พักผ่อนก็เป็นห่วงเรื่องการพักผ่อนของทุกคนเพราะว่า แบบทั้งซ้อมคอนเสิร์ตใช่ไหมครับแล้วก็ถ่ายละครทุกคนก็ทำงานหนักหมดเลยก็
ครับ
อยากให้ทุกคนได้พักผ่อนเยอะๆครับ
ครับ ยังไม่ตอบคำถามยังไม่ตอบครับ ยังไม่ตอบครับต้องตอบต้องเลือกมาหนึ่งคนครับ
ใครดี
คนที่เรารักและเป็นห่วงที่สุดนะครับ
ใครดีอ่ะ เสียงอะไร ครับ ก็คนที่เราทำงานด้วยแล้วก็ต้อง
ก็คงต้องเป็นนิวใช่ไหมฮะ โอ้ เพื่อนเพื่อนมีแซวเพื่อนเพื่อนมีแซว เอานิว ถามคืนบ้างถามคืนบ้างนิว
ครับผม
คนที่เรารักและเป็นห่วงที่สุดตอนนี้เวลานี้
จริงๆจริงๆเนี่ย ถ้าคนที่เป็นห่วงที่สุดเนี่ย จะเป็นน้องกันอยู่ดี
อ๋อเป็นห่วงน้องกัน
เพราะอย่างที่ออฟบอกน้องกันจะแบบอยู่คนเดียวด้วยแล้วก็แบบใช้เงินเก่งด้วยแล้วก็แบบโตแล้วอาจจะต้องดูแลอะไรนะ ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ
ให้ข้ามไป
โตแล้วก็แบบอยากแบบดูแลตัวเองบ้างอะไรอย่างงี้ครับ
แล้วคนที่เรารักที่สุดล่ะครับ
จริงๆคนที่ผมรักที่สุดเนี่ย ก็เป็นน้องชายผมนี่แหละครับ
อะไรนะใครนะ
น้องชายผมครับพอดี
เหรอฮะ
เพราะคือเขาจะเป็นคนที่แบบ มีอะไรเขาจะพูดตรงๆถือว่าเป็นคนที่จริงใจอะไรอย่างเงี้ยครับคือหมายถึงว่า
เราปากไม่ตรงกับใจหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เราปากไม่ตรงกับใจหรือเปล่า
ก็ตรงอยู่นะ
ตรงอยู่นะ
เราตรงอยู่ตรงอยู่
มาที่ผมบ้างมาที่ผมบ้าง
คริส
ผมเนี่ยเป็นห่วงพี่ชายผมครับ เป็นห่วงเรื่องความรักครับ
ทำไมอ่ะ
ผมเนี่ยรู้ว่าพี่ผมเนี่ยขี้เหงา
อ๋อเหรอ
บางครั้งก็โอ๊ยเจ็บมาแต่ไม่ต้องห่วงน้องอยู่ตรงนี้เสมอนะครับ
อ้าวเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วมันเรื่องอะไรสิงโต มันมีเรื่องอะไรเหรอ
เป็นคนติดเกมติดบ้านติด <laughs> หนังสือนิยายครับ
จริงเหรอเหมือนโทนที่เขาพูดมาไม่ใช่นะ
ถามได้เลย ยังนั่งเล่นเกมกันอยู่เลย
คือผมอ่ะรู้ว่าพี่ผมมาขี้เหงา
ครับ
แต่ก็ติดเกม เพราะฉะนั้นอ่ะคุณต้องจบกับเกมให้ได้ก่อน คุณถึงเริ่มมีความรักได้นะครับ คุณสิงโต
โอ้โหพูดมาอย่างนี้รู้เลยว่าอะไรต้องจบกับเกมนะ แล้วความรักเราจะได้เริ่มต้น
ไม่ได้พี่ยังไม่ถึงระดับประเทศเลย
อ่ะงั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่กับผมไปก่อน
อยู่
กับผมไปก่อนอยู่กับผมไปก่อน
แล้วสิงโตล่ะครับรักและเป็นห่วงใคร
ก็ถ้าเอาจริงๆคือเหมือนที่พี่ๆเขาตอบก็คือ เราทำงานกันมา8คนเนี่ยเราก็เห็นหน้ากันมาแบบทุกคนอยู่แล้วแน่นอนว่าเรารักและเป็นห่วงทุกคนแต่ว่า อย่างสิงห์กับคริสเนี่ยจะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่
กี่ปีแล้วนะ
ตั้งแต่ผมปี2อ่ะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ nature มากกว่าใครเพราะงั้นเราก็คงมีบาง way ที่เราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงกว่าใช่
เพราะฉะนั้นเราก็รักและเป็นห่วงคริส
ใช่ครับ
อ่ะมาถึงคู่นี้ไบรท์วิน นายสองคนน่ะ <laughs> นายสองคนรักและเป็นห่วงใครมากที่สุด ให้ไบรท์ตอบก่อนบ้างให้ไบรท์ตอบก่อนบ้าง
ครับ ก็ห่วงตัวเองเหมือนกันครับแต่ว่าห่วงน้องกว่าครับ ห่วงน้องกว่าครับ
เป็นห่วงวินเป็นห่วงเรื่องอะไรเหรอฮะ
ไม่ก็คือเราทำงานกันทุกวันครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยก็อยากให้พักผ่อนเยอะๆครับตัวเองด้วยครับผม <laughs> พี่ๆเขาอยู่ตัวกันแล้วไม่ต้องห่วงแล้วเขาดูแลตัวเองได้อยู่แล้วครับพวกผมตอนนี้พวกผมสองคนน่าเป็นห่วงเหมือนกันครับ
<laughs> เป็นห่วงที่สุดก็วินแล้วรักที่สุดล่ะครับ
ตัวเองครับ
เอารักตัวเอง งั้นข้ามมาที่วินเลยเอาวินครับรักและเป็นห่วงใครมากที่สุดครับ
ครับ จริงๆก็เป็นจริงๆเป็นห่วงพี่ผมเหมือนกันเพราะว่าผมทำงานกับเขาทุกวันเกือบทุกวันนี้ครับก็เห็นว่าสุขภาพเนี่ย
คำตอบเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
คำตอบเหมือนที่ผมตอบเป๊ะเลย
เอาก็ใจตรงกันไง
ไม่ก็จะตอบอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่ทีแรก
อ๋อโอเค
คิดเหมือนกันคิดเหมือนกัน
คิดเหมือนกัน
คิดเหมือนกันคิดเหมือนกันเอาวินยังไงต่อเป็นห่วงเขา
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเขาจริงๆ เพราะว่าตอนนี้เขาก็แบบไม่ค่อยสบายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเรามีวิธีดูแลสุขภาพเขายังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็ เขาก็ดูแลตัวเองอยู่ครับตอนนี้ <laughs> ผมไม่ใช่หมอไอ้ผมดูแลอะไรอ่ะ
แล้วรักที่สุดล่ะครับคือใครครับ
รักที่สุด
น้องไปดูหัวเราะสะใจ
รักพี่ออฟ
เอารักพี่ออฟ
ครับผม
นะครับ
เอาล่ะ เดี๋ยวน้องๆทั้ง 8 คนก็จะยังอยู่บนเวทีนะคะ และเดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนจะขึ้นมาสัมภาษณ์ด้านบนเวที
ครับ